แล้วใครที่ไม่ถูกกับศิลปะพี่มดเก้าโมงเช้าแล้วมาวาดรูปกันอีบ้าครูเขาก็มั่นใจปล่อยกูให้กูระบายของกู
จริง
อุ้ยพี่แตะให้หนูได้ไหมอีมดโกงเพื่อนกันจะมาแข่งกันได้ไง
อ๋อนั้น
บอกแล้วนะคะทุกคนศิลปะกับโฟมันเป็นของคู่กัน แล้วใครที่ไม่ถูกกับศิลปะคะพี่มดก็ลากมันมาทำอีกแล้วนะคะ มันก็บอกแล้วว่ามันไม่ชอบงานศิลปะ ไม่ชอบงานประดิษฐ์อะไรเลย
ลากมันมาแกงอะ
ไม่ได้แกล้ง
ตั้งแต่คลิปที่แล้ว
อยากหากิจกรรมทำกับเพื่อน แล้วเป็นกิจกรรมที่เราชอบ แต่เพื่อนไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
คือไอ้มดไม่ชอบอะไรทั้งอย่างยกเว้น
รู้แล้ววันหลังเราต้องพามดไปทำกิจกรรมที่มดชอบ
ให้มันเป็นคนเลือกบ้าง
ไปเที่ยวบาร์โฮสตอนนี้คือรอนางมดแต่ขี้เกียจจะรอนางมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มไปก่อนเลย เพราะว่าเราเป็นคนเก่งโอ้โหื
อ
ไม่ต้องมีใครชมเลยนะ
ม
เพราะว่ารู้ตัวเองอ่ะเริ่มจากผ้ากันเปื้อนเราหนึ่งเพราะว่าน่าจะเลอะชุดนะคะ
เก่งจริง อืม ใช่เขาบอกว่าเลอะแล้วมันซักไม่ออก
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามีสินค้าตัวเนี้ย เอ้ายัง
ไอ้
ยังไม่เข้า
ยัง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 โอ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้มาแล้วค่ะ
นินทาอยู่เลย
คนเครียดกูอยากรู้มากเลยคนเครียดอะไรนัดกูมาวาดรูปเก้าโมงเช้ากูขอพูดคำหนึ่งนะ กูต้องอารมณ์ศิลปะขนาดไหนกับการที่ว่า
เก้าโมงเช้าแล้วอุ้ยมาวาดรูปกันอีบ้าอีบ้า Good morning ชาวเน็ตค่ะมด
Good morning ค่ะ
เป็นเช้าที่สดใสของมดนะคะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะอีมดกูเลือกรูปให้มึงแล้วมานี่เลย
โอ้มึงเลือกรูปให้กูแล้วด้วย
กูเลือกให้มึงแล้วมึงเอาดอกไม้เชื่อกู กูก็เชื่อกูก็เชื่อ
จริงๆ
จริง ๆ หรือมึงจะวาดหัวใจอันหนึ่งกูก็ไม่ติด
หรือเอาเอางี้ไหม
ลงถูพื้นให้หมดแล้ว
เอามือ เอามือแปะ เอามือละเลงเลย
มดแต่จริงๆอ่ะเขาทำตามจินตนาการเราเองได้เลยนะ
จินตนาการกูไม่มีเก้าโมงเช้าเอาอะไรมาจินตนาการที่กูบอกกูที
โทษทีนะคะ9โมงเช้าไม่มีจินตนาการ แต่มึงแต่งหน้าแน่นกว่ากูอีก
จริงๆขึ้นมาถึงนึกว่ามึงตื่นตั้งแต่ตีห้าแต่งมา
โทษนะคะ
บตบก
บอตบอกแล้วโทษนะคะ ไม่ได้ลงรองพื้น
อ๋อ อ่า
เออโทษนะคะอยู่นะคนดีอยู่แล้วเพราะไม่พอเขาใช้เซรั่มตัวนี้
ไม่ได้ลงรองพื้น
ปุ๊บ
เฮ้ยยังไม่มียังไม่มี
เดี๋ยว
แต่เขาได้ก็ไม่ได้ติด
เออก็ไม่ได้ติด
มันก็ไม่ได้ติดแล้วมันก็ไม่ได้ติด
โอเคเริ่มเริ่มวาดเถอะมดเลือกก่อนเลือกภาพที่มดชอบ ทุกคนเชื่อไหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินไม่เคยเหลืออร่อยจะเฟือเอ้า
ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้า
เลือกเหมือนอีมดเลยสามอันที่ฉันชอบมาดู อันนี้ฉันเลือกมาใช่ไหมอันนี้ฉันก็เลือกมาและอีกอันหนึงฉันก็เลือกอันนั้นผีเสื้อฉันเลือกเหมือนอีมดเลย
หนึ่ง สอง ฉันชอบอะไร ที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันเป็นท้องฟ้า
เจซี่
เออฟ้าฟ้าแล้วมีแบบพาทุกพาเทล
คุณมอนเลือกเลย เก่งทั้งคู่เก่งมาก
ทำเป็นเลือก
เดี๋ยวจะรอดู
อีมดกับผัวเหรอ
เรากันเนี่ยแหละ
ทำสิทำด้วยกันได้นะ
รูปกูกับของกูกับของผัวกูเนี่ยก็คือรูปเดียวกัน
อะไรนะลูก ลูก
รูป โอ้ตกใจเลย อ๋อ ช่วยกันทำ
ก็คือช่วยกันทำรูปเดียวกันไปเลยอะไรเงี้ยไปตกแต่งบ้าน
ปา น่ารักกรุบ
มันเหมือนแบ่งทีมเนาะใช่ไง
เฮ้ยจริงจริงๆมึงสูสีกับทิว กูดูจากเสื้อผ้าทุกอย่าง
ไม่ ทิวมึงย่อหน่อยสิเวลาออกกล้องอ่ะเฮ้ยทิวพวกเฮ้ยมาเข้ากันเลยเว้ยไม่เวลาใส่แมสก็สูสีนะ
อย่าถอด
แยกไม่ออกเลย
อ่ะโฟร์มดเลือกได้แล้ว
อ่ะ
เตรียมตัวไป paint ตอนนี้พวกเราสองคนก็พร้อมกันมาก ๆ แล้วนะคะสำหรับงานศิลปะในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะมีคนมาอธิบายอะไรให้เราฟังนิดนึงดีกว่าเพราะว่าเออของเราก็น่าจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพราะนะคะ เดี๋ยวขออธิบายอะไรนิดนึงได้ไหมคะค่ะ
ค่ะ
อ่ะคนที่แบบไม่มีความรู้เลยอย่างพวกเราสองคนเริ่มต้นอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ อะไรยังไงบ้างคะ
โอเค เดี๋ยวแต่ละภาพอะมันจะมี step ของมันเนาะ
ไม่เหมือนกัน
อย่างภาพนี้ที่เลือกวาดอะค่ะ เราก็เริ่มจากการใช้สีเลย คือเราแบบไม่ต้องร่างดินสอเหมือนแบบตอนเป็นเด็กอะไรเลย
ไม่แรกเลยเหรอ ไม่เล็กกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ระบายลงไปได้เลยจริงๆมันไม่เละค่ะ คือสีอะคริลิกกับมันคือขอแค่ให้แบบฟรีแล้วก็สนุกสนุกกับมันได้เลยค่ะเดี๋ยวมันแห้งแล้วมันก็ทับกันได้คือมันแก้ไขได้ตลอดเวลา
อ่า อ่า
ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราเตรียมสีให้ก่อนเนาะ เพราะว่าแต่ละภาพอะมันจะมีถาดสีของใครของมันแล้วเดี๋ยวเราบีบสีให้แล้วเดี๋ยวบีบ
อ่า
อ๋อ
สีเสร็จเราค่อยมาเริ่มลง
อ๋อ
โอเค รู้เรื่องชาวเน็ต ล่างไม่ภูกันเหรอคะ
แล้วขอโทษนะ
กูมันจะโกงไหมอ่ะ
แล้ว วงกลมเอ่ยกระต่ายเอ่ยแล้วขอโทษนะคะ ไม่ใช่ดินสอล่างนะคะ กันอ๋อนี่กันอ่านี่ไง
ไข่มด
อยากได้พระจันทร์เล็กพระจันทร์ใหญ่เลือกเลยค่ะ
ใหญ่ ๆ ไปเลยสิคะ
อ่ะนั่งวงกลมที่เป็นพื้นที่ของดวงจันทร์ขึ้นมาก่อน
ขอให้คุณโชค
โทษนะคะสองข้างมันเท่ากันเลยใช่ไหมคะ
กำหนดเอาเองได้เลย มันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะ
ให้กูจับให้กูจับ
มดจำคมไม่ได้เหรอมด ที่มือโฟเขาแบบนิ่งขนาดไหนอะมด
จำผมได้ไหมว่าใครเป็นคนช่วยมึงอะจำได้ไหมอย่าลืมนะคุณคุณน่ะ
จ้า เอาเลยจ้า
มดว่างมาช่วยจับจานให้หน่อย
อันนี้มันแห้งเลยหรือเปล่าคะ
เฮ้ย มึงมีใครเก่งกว่ากูปะกูถามแค่เนี้ยมีใครเก่งกว่ากูปะ
อ่า
เมื่อกี้เราร่างภาพเราใช้น้ำเยอะใช่ไหมแต่ว่าต่อจากเนี้ยเราจะระบายสีแล้วพยายามอย่าใช้น้ำเยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดสีจางอะภาพมันจะด่าง
ค่ะ อ่า
อืมมันออกเป็นสีเหลืองนวลๆใช่ไหมคะมีสีได้เลยกับขาว
ค่ะ
ความอ่อนเข้มเนี่ยเอาที่
ก็แล้วแต่เราชอบ
ตามใจเราใช่ค่ะ เวลาระบายลงไปก็ค่อยๆระบายไป มันไม่จำเป็นต้องสีเหลืองนวลเท่ากันทั้งดวงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีแบบว่าตรงไหนที่มันเข้ม
หนักเบาแล้วแต่ตามเงา
ใช่หนักเบาแล้วแต่เรา
มึงอีคนเก่ง เก่งมันสอนกู
เก่งเป็นคนเก่ง
กูไม่ได้สอนกูแค่พูดตามเขา
อีคนเก่งมันเอออกับครู
อ่ะ
ค่ะ
กูก็เออเฉย
โอ้ โห
อ่ะ ต่อไปเป็นภาพกาแล็กซี่
ชาวเน็ตคะไปลุ้นอีมดค่ะ
เนี่ยแหละ
วิธีการภาพนี้เราใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ค่ะหยิบมาได้เลย
ค่ะ มาได้เลย อ่ะ
แต่จริงๆอ่ะมันจะออกมาไม่เหมือนต้นฉบับร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนวาดอ่ะทุกคนจะมีกาแล็กซี่เป็นของตัวเองทุกคนเลย
โอเคค่ะ กาแล็กซี่จะเล่นไม่เหมือนกันเนี่ยเหรอคะ
เราเริ่มจากมุมเอ่อมุมซ้ายเนาะ
ซ้ายนั่น
มุม
มึง
เลย
ซ้ายมันจะเป็นแบบ
มึงครูเขาก็มั่นใจปล่อยกูให้กูระบายของกู
ออกสีแบบน้ำเงิน ฟ้าฟ้า
จริงๆโฟโฟทำได้เชื่อควีนปล่อยอีมดมันไป
วิธีใช้ภาพนี้เราไม่ต้องร่างก่อนเราเราเราแตะสีฟ้าสองอัน
ฟังฟังไปงั้นมันไม่รู้เรื่องหรอก
สีฟ้าน้ำเงิน
เนี่ยมองผ่านหน้ามึงไปดูหน้ามันด้วย นี่นี่จังหวะมือมัน
แอลเก่ง
รอดปะ
เอาอะไรไม่รอดก่อน ฉันคือใคร อย่าลืม
ใครอ่ะ ใคร
I am art อย่าลืมว่าฉันเคยเรียนศิลปะมาตอนเด็กที่เราดินส่อเหรอ
ใช
ใช่ที่เราดินสอ
เฮ้ยมือเขามือเขานิ่งนะ จังหวะ จังหวะ
นะจังหวะแค่ไง
นี่ นี่
เหมือนโปรเหมือนเป็น
ข้างๆมึงดูด้วย สมาธิสุด
มึงเราสามารถกลับได้เลยปะ
ๆทำได้
เราสามารถทิ้งงานมาให้ครูทำได้ไหม
ได้สิ แต่ฉันว่ายังไงก็สวยว่ะ เอาจริง
เดี๋ยวสีต่อไปนะมันจะออกเป็น
ดูดิ
อุ้ยพี่แตะให้หนูได้ไหมอีมดโกงอีมดโกงอีมด
อุ๊ย
บอกเลยว่าแต่ให้ดู
โกง
แตะให้เลยพี่แตะให้เลย
มดโกงค่ะ แต่ว่าแล้วไม่เป็นไร
ไม่ให้เขาลองทำให้ดูไงว่ามันต้องประมาณไหน
แต่ไม่เป็นไรให้หมดโกงได้เพราะเดี๋ยวเราก็โกง ก็คือสินเสมอ
เพราะเดี๋ยวตอนให้ชาวเน็ตโหวตอ่ะ เดี๋ยวกูก็ไปเรียกพวกมาก่อน
กูก็โกงกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครโหวตอีมดกูบล็อกนะ
โอ้โห
โอ้ไม่เอาไม่ใจร้าย
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่พอใจบล็อกเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่พอใจบล็อกเลย
โอ้เราเนี่ยนะ
ร้ายอยู่นะ
นิสัย
ไม่มีการแข่งขันเพื่อนกันจะมาแข่งกันได้ไง
ไม่ อ๋อ นั้น อันนี้โหวตป่ะ
โหวตสิวะ ถ้าเกิดรักมด
เออ
แต่ชอบของมด ก็โหวตโฟได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ติดอะไร
ได้
ใครติดไหมมีใครติดไหมไม่ติดนะ
ไม่มีโหวตโฟเลยนะโหวตโฟ
โทษทีนะชนะไปได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลย
ได้ความสะใจล้วน
ได้ความสะใจล้วน
จริง ๆ มดให้ครูสอนตลอด
ๆฉันไม่ต้อง
ไม่ต้องไอ้มดเหมือนแบบทำอะไรไม่เป็นก็เรียกครูอ่ะ
ใช่
มึงว่ากูเข้าข้างมึงปะวะ
ไม่หรอกแหมของมันเห็นเห็น
ไม่ได้เข้าข้างใช่ไหม
มันจะมาเข้าข้างกันสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไง
ก็คือสิ่งที่กูพูดอ่ะ มันคือความจริงที่กูเห็นถูกไหม
ใช่
อ๋อ
ชาวเน็ตก็เห็น
ไม่ได้เข้าข้างนะ
ใช่
ๆไม่มีการเข้าข้างอะไรกันเกิดขึ้น
อุ้ยมดได้ยินเหรอนะน่ากลัวมากเลยนะได้ยินด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มี เออ นึกว่ามดตั้งใจทำอยู่อะ
มดแรงอยู่นะ ถ้าเกิดมดได้ยินแปลว่ามดแอบฟังอยู่นะ
มึงดินทาข้างหูกู เอาอะไรมาไม่ได้ยินก่อนโฟคุย
เฮ้ยขอไอ้มดโอเคนะเว้ย ดูดิ มันตั้งใจมากเลยนะ มึงรู้ปะเนี่ย มึงดูมันด้วยยิ่งกว่าพรมอีกอืม
คมมันไม่ได้ไงคมมันไม่ได้อันนี้มันพอแบบพออะ
พรมมันเหมือนมันไม่ค่อยชอบอะแต่พอเนี่ย พอเป็นอันเนี้ยดูมันแบบ
มันเต็มที่นะ
ท่าทางมันดูดิ ไม่แบบบ่นอีดออดเลยอะ
ไม่อิดออดนะ
อันนี้เริ่มทำอะไรอ่ะ
เนิน
เนินภูเขาอะเหรอ
เนิน เนินอก
ไม่ใช่
แล้วต่อไปจะลองเป็นกระต่าย
อันนี้คือช็อตสำคัญของรูปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยากตัวยืนเนาะคุยเนาะ
ใช่ ตัวยืน ตัวยืนหันหลังไปเลย
ประมาณยังไง
เฮ้ยเขาจะสอนขึ้นให้
แกครูเขาพูดเหมือนง่ายนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
แก
เอ้ยเก่งอยู่แล้ว
อ๋อไง
มือเวลามีคนโยอ่ะเก็ตปะ
งานอวยงานอวย
เราจะต้องทำให้สุด
จริง
อ่า ได้ได้ได้หัวข้างหลังใหญ่
อ๋อ
ๆ ได้นะ แต่แบบหัวข้างหลังใหญ่
ก็เราเป็นคนหัวสูง
เออ โคตรเก่ง เก่งโคตร
นี่กระต่ายยิ้มไปอีก
จริง ๆ ยิ้มด้วย
เอาตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวพอค่ะเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่เลยนะ เหนื่อยแล้ว
เอาตัวเดียวค่ะ เพราะกระต่ายบนพระจันทร์มันมีตัวเดียว
ได้
เยี่ยม
ย่าฉันอะเล็กเลียวคุย
จริงๆญาติเทียมป่ะของมึงอะ
ย่ากูกับย่ากูก็คือต่างกันแล้วหนึ่ง
อันไหนย่าครู
อันนี้ย่ากู อันนี้ย่ากู
อ่า
อันนี้ย่ากูเอง นี่ก็ย่ากูเองยังไม่เหมือนกันเลย
จะบอกว่าดูไม่ออกหญ้ามันโตไม่เท่ากัน
อืม ไม่เท่ากันเพราะว่าคนละสายพันธุ์ด้วย
ไม่เท่ากัน
ใช่
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนทำดาว
โอ้ทำดาวเลย
ขั้นตอนเนี้ยต้องเก็บแบบ ทำดาวแล้ว เก็บโทรศัพท์เก็บน้ำเก็บอาหารออกทางทางตัวเองด้วยเพราะว่ามันจะแบบตีกระจาย
เก็บรูปไปด้วย ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ชอบกระต่ายเหรอ
ไม่จริงๆเป็นคนชอบกระต่ายชอบกวาง ชอบแมวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันจะง่ายกว่า
อืม เฮ้ยมดขี้โกงว่ะมดให้ครูวาดให้หมดเลยอ่ะ
อุ้ยแรงอยู่นะไม่ครูวาดเป็นตัวอย่าง
อ๋อ ตัวอย่างใช่ปะ
ใช่
เออถ้ามาแต่งปลายๆทีหลังก็ได้ มึงช่วยดูหน้ากูด้วย
มดเอาจริงป้ามดทำได้
บอกแล้วมันตั้งใจเว้ยอันเนี้ย
รอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะเว้ยมดอะ
จริง
กะว่ามันจะมาชิงรางวัลรางวัลจากอะไรอะจากอะไรอะ
นั้นอันเนี้ยไม่ได้เหมือนเป็นโฟเรื่องนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมดก็ชอบ
ใช่
จากที่นางบ่นบ่น
ใช่อุ้ยมาวาดรูปกัน นางบ่นมาตลอดแต่วันนี้ สิ่งที่นางบ่นนางจะต้องภูมิใจ นางทำให้พ่อแม่ภูมิใจวันนี้
จริงๆมด ถ้าคลิปปล่อยออกไปนะ แม่มึงนั่งน้ำตาร่วงเลยอะ
จริง
ใกล้แล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้ว มดของเธอเสร็จแล้วเหรอ ใช่ปะเนี่ย
ๆ ทุกคนไม่มีนะคะ นี่คือหลอกไอ้มดเฉยๆ ไม่มีรางวัลอะไรให้ทั้งนั้นนะคะ
วาดเสร็จก็คือจบ
จบก็คือจบก็คือ
จบก็คือจบ
ก็คือเก่งก็กลับบ้านไป
โฟโฟวันนี้เหมือนเราดูเหมือนแบบไม่ใช่ไม่อารมณ์มันดูเหมือนแบบระแวงระแวงแพ้เหมือนกัน
อารมณ์อะอารมณ์
ถ้าเราไม่อยากแพ้ไง
พอเห็นของมดแล้วมันเหมือนแบบ
ใจไม่ดี
เออนะก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะมัน
อืม วันนี้มด top form มาก
มึงมันไม่เล่นเลยอ่ะ
มันไม่เล่นกับกูเลย
มดในคลิปอ่ะ มีแค่กูกับโฟที่เล่นกันอ่ะ
มึงไม่เล่นเลย มึงไม่พูดเลย
ไม่ได้เลย
อันนี้ขั้นตอนการเขียนชื่อเหรอมดเดี๋ยวดูลายเซ็นมดสิก็เซ็นเหมือนตอนเซ็นมดอ่ะ
ก็นี่แหละแค่นี้แหละง่ายๆพอ
เออ ไหนเสร็จแล้วเหรอมดหันมาบอกหน่อยสิ
เสร็จแล้ว
รอโฟนะรอโฟ
รอโฟนะรอโฟ
อ่ะชาวเน็ตไม่พูดเยอะดีกว่า เพราะว่าให้ผลงานเป็นคนแบบตัดสินดีกว่า
ตัดสินเอา
อ่ะดูเอา
อื
เอาจริงๆภาพมันไม่ได้ต่างกันนะ
ม
เพราะว่ามันมีการเงาเหมือนกัน
อ่า
เงานั่นเงานี่ของมดก็ก็ก็สวยนะ แต่ว่าเออของเราสวยกว่าไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ รู้ป่ะ แต่ละคนต้องบอกความหมายของรูปด้วยนะ
มีความหมายอะไรทำไมถึงเลือกรูปนี้ และบอกชาวเน็ตว่าทำไมต้องโหวตมด
รูปเนี้ยคือหนึ่งทิวก็เดินดูรอบร้าน
อืม
ทิวก็เดินดูรอบร้านแล้ว ทิวก็จิ้มรูปนี้มา แต่ว่าตัวเราเองเราเห็นรูปเนี้ยเราก็ชอบด้วย เพราะว่าเราเป็นคนชอบแบบ
อืม ความกาแล็กซี
กากาเล็ก่ซี่ความท้องฟ้า
ความ ความวิบวับ
อ่าอ่า
อ่า
เพราะอะไรชาวเน็ตถึงต้องโหวต เพราะว่ามดกับทิวเลือกด้วยกันรูปนี้ ชาวเน็ตต้องโหวตใช่ไหม
เออ
อยากจะโหวตก็โหวตเลยนะแล้วแล้วแต่เลยเอาเอาที่สบายใจเพราะว่าเรากูกูกูก็ไม่ได้อะไรจากการโหวตอยู่แล้ว
เพราะว่ากูไม่ได้อะไรเลย
กูก็ไม่รู้ว่าจะต้องโหวตทำไม
แล้วของโฟบ้าง
จะบอกว่าเราเป็นคนชอบดูพระจันทร์เป็นคนชอบท้องฟ้าชอบพระจันทร์
อ่า
ตอนแรกอ่ะ ไม่ได้เลือกรูปนี้ ไปหามาจาก
ตอนแรกเลือกรูปเดียวกันที่เป็นแบบพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นพระจันทร์พาสเทลแต่ว่าพอมาคุยกับควีนควีนก็บอกว่าเอ้ามึงชอบพระจันทร์มึงชอบกระต่ายทำไมมึงไม่วาดรูปที่มึงชอบตอนแรกอะ
อืม เออ
ไม่รู้ว่าสามารถเลือกรูปจากในเน็ตได้
ในเน็ตได้
ก็เลยมาเป็นรูปนี้เพราะเป็นคนชอบมองพระจันทร์ค่ะ ตอนแรกมีกระต่ายสองตัวแต่ฉันว่ามองว่าไม่ใช่เพราะทุกครั้งที่ฉันมองพระจันทร์อะมันมีกระต่ายตัวเดียว
ตัวตัวตัว อ่า
อ๋อ
อืมฉันก็เลยเอาตัวเดียวดีกว่า แค่นั้นแหละ เอาเป็นว่านี่นะคะผลงานของโฟกับมดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาทำอะไรแบบนี้แบบเราบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ก็ลองมาได้
เออเดี๋ยวเราจะบอกให้นะคะ ว่าร้านอะไรพิกัดยังไงยังไงบ้าง
เขามีอยู่ค่ะ มีเวลาค่ะมี
อ่ะ อ่ะ
Facebook มี IG มี Booking นะคะ ดูเอาค่ะ
เราควรจะจองก่อนนะ จองก่อนเข้ามาเรา
ควรจะจองก่อน คือถ้าเกิดใครไม่มีไอเดียรูปในหัวก็มาเลือกรูปในร้านได้
อืม
อย่างเราเนี้ยเราก็ pick up จากในร้าน แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันมีไอเดียอยู่แล้ว ฉันอยากจะวาดรูปที่ฉันต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้นะคะ
เออหาแมวอะไรของตัวเองก็ได้อืม
แต่ว่าความยากง่ายของแต่ละรูปเนี่ยก็ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง
ใช่ ก็ขึ้นอยู่ความสามารถ
ความ
โอเค วันนี้ไปก่อน ถ้าเกิดใครอยากได้เรื่องของเราสองคน ประมูลมาสิคะโอ้โห
โอ้โห
เริ่มต้นที่หนึ่งล้านบาทมาอืมโอเคไม่เป็นไรอ่ะบ๊ายบายไปกันนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแคร์ความรู้สึกกันด้วยนะคะ โอ้
นี่
โห
สองชั่วโมงรบกวนเป็นฟอนต์ง่ายๆด้านบนหน่อยได้ไหมอุ้ยลูกค้าเขามาแล้ว เราต้องเบานิดนึงนะคะ
มดบัวบาลูก
มารยาทต้องมี ก็ดีใส่น้ำใส่ขนมกูไปให้หมดเลยสิคะ มึงก็เอาแก้วน้ำออก
Silhouette เนี่ยคือหมายถึงภาพย้อนแสงใช่ไหม
อืมเป็นภาพย้อนแสง
แล้วถ้าเราย้อนสอนอะ
ตำรวจจับ
โอ้โห
มองปัง
อีเต้ยตัดออกหมดอะ